หากจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงแปลกๆที่นิยมเลี้ยงกันนั้น แน่นอนว่าจะต้องมีงูเป็นหนึ่งในนั้น ด้วยความสวยงามของลวดลาย สีสัน หรือความแปลกและน่าสนใจในพฤติกรรมของพวกมัน รวมถึงความหลากหลายของสายพันธุ์ ซึ่งสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกัน มักจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดุและไม่มีพิษ เลี้ยงได้เชื่องๆได้อย่างสบาย แต่จะมีงูอะไรบ้างนั้น วันนี้อับดุลขอพาทุกท่านมาพบกับ 10 สายพันธุ์งูที่น่ารักน่าเลี้ยง 1. Corn Snake Corn Snake หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Red Ratsnake เป็นงูที่ได้รับความนิยมเลี้ยงมากอีกชนิดหนึ่ง เนื่องจากมีสีสันที่สดและลายที่สวยงาม นิสัยไม่ดุร้าย ไม่มีพิษ เกล็ดแข็งและเรียบ ลื่น มีรูปร่างที่เพรียวบาง ส่วนหัวเล็กและแคบ ตากลมโต คอสั้น มีลวดลายหลายแบบ และสีโทนแดงจนถึงเหลืองขาว มักหากินหรือพบตามบริเวณบ้าน สวน ยุ้งฉาง และไร่ข้าวโพด มักจับหนูกินเป็นอาหารในอเมริกาตะวันออกเฉียงใต้ 2. Rat Snake เป็นกลุ่มชนิดงูที่อยู่กระจายตามพื้นที่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทางเอเชีย อเมริกา ยุโรป คุณสมบัติคล้ายกับงู Corn Snake นิสัยนั้นไม่ดุร้าย ไม่มีพิษ มีเกล็ดแข็งและเรียบ มีรูปร่างที่เพรียวบาง และสีสันก็แล้วแต่สายพันธุ์ มันล่าเหยื่อในเวลากลางคืน โดยจับหนูกินเป็นอาหาร ส่วนในเวลากลางวัน มันจะอาศัยอยู่ตามโพรง 3. The California Kingsnake งูชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดกระจายตัวอยู่ทั่วด้านฝั่งตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเม็กซิโก เป็นงูที่ไม่มีพิษ พวกมันชอบที่จะกินสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก รวมถึงกินงูด้วยกันเองด้วย ซึ่งในธรรมชาติแล้วงูชนิดนี้ปกติจะออกหากินในเวลากลางวัน และเลือกปรับตัวออกหากินในเวลากลางคืนได้ หากอุณหภูมิในสภาพแวดล้อมที่มันอยู่สูงเกินไปในตอนกลางวัน และด้วยอุปนิสัยที่ออกหากินได้ไม่เลือกเวลานี่เองทำให้ California Kingsnake เป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเลือกกินหรือกินยาก จึงเป็นเรื่องง่ายที่ผู้เลี้ยงจะฝึกให้พวกมันกินอาหารหรือสัตว์ที่ตายแล้วได้ค่อนข้างง่ายอีกด้วย 4. งู Ball Python งู Ball Python มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา โดยพบตั้งแต่แอฟริกากลางไปจนถึงแอฟริกาตะวันตก งู Ball Python นั้นได้ถูกนำมาเพาะพันธุ์เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงมานานพอสมควรแล้ว เนื่องจากนิสัยที่ไม่ก้าวร้าว จัดเป็นงูที่เรียบร้อยอีกชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ดุ เต็มที่ก็มีแค่ขู่ๆบ้างพอเป็นพิธี แต่เมื่อได้จับขึ้นมาแล้วก็จะสงบไปเอง และเวลาตกใจหรือกลัวมันจะขดตัวเองให้กลม โดยเก็บส่วนหัวเข้าไว้ด้านใน มองดูแล้วคล้ายกับลูกฟุตบอล จึงเป็นที่มาของชื่อ Ball Python นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีสีสันลวดลายสวยงาม อีกทั้งยังมีขนาดไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับงูในกลุ่มไพทอนชนิดอื่นๆ ในยุโรปมักจะเรียกงูชนิดนี้ว่า Royal Python ในขณะที่ทางฝั่งอเมริกาจะเรียกว่า Ball Python ซึ่งในเมืองไทยเราก็เรียกชื่อเดียวกับอเมริกา 5. Garter Snake Garter Snake เป็นงูที่พบได้โดยทั่วไปในทวีปอเมริกาเหนือ มันเป็นงูที่มีสีสันที่สดและลายที่สวยงาม นิสัยไม่ดุร้าย ไม่มีพิษ เกล็ดแข็งและเรียบ ลื่น พวกมันสามารถกระจายพันธุ์อยู่ได้ในทุกๆพื้นที่ เนื่องจากสามารถปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทุ่งหญ้า หรือเนินเขา ขอเพียงแต่มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆก็เพียงพอแล้ว นั่นก็เพราะแหล่งน้ำเป็นส่วนสำคัญในการหาอาหารของพวกมันนั่นเอง ซึ่งอาหารโปรดของมันก็จะเป็นพวกปลา กบ กิ้งก่า หนู เป็นต้น 6. Rosy Boa Rosy Boa เป็นงูที่เราสามารถพบได้ในสหรัฐอเมริกา มีนิสัยเชื่องไม่ดุร้าย มีขนาดเล็ก ยาวประมาณ 1 เมตร มีความสวยงามแปลกตา ด้วยสีสันลวดลาย ลักษณะ หัวยาวคอสั้น หางสั้น ลายสีขาวเทาและชมพูแดง สลับกันในแนวยาว ตั้งแต่ส่วนหัวจนถึงหาง มักอาศัยอยู่ตามที่แห้ง พื้นกรวดหยาบ และหินที่มีแหล่งน้ำตื้นๆ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเลี้ยงคือ 28 องศาเซลเซียส และในเวลากลางคืน 20 องศาเซลเซียส อาหารโปรดของพวกมันก็คือหนูและไก่นั่นเอง 7. Pine Snake และ Bull Snake Pine Snake และ Bull Snake เป็นงูในสายพันธุ์เดียวกัน งู Pine Snake นั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในป่าในสหรัฐอเมริกาตอนใต้ ส่วน Bull Snake จะอาศัยอยู่ตามพื้นที่แล้งทางตะวันออก พวกมันมีนิสัยที่ไม่ดุร้าย ไม่มีพิษ เกล็ดแข็งและเรียบ ลื่น ยาวประมาณ 4.5 ฟุต แต่กลับเป็นงูที่มีพละกำลังในการรัดเหยื่อมาก แข็งแรง มีความว่องไว กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก และสัตว์ฟันแทะเป็นอาหาร 8. Kenyan Sand Boas Kenyan Sand Boas มีถิ่นกำเนิดทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา จัดเป็นงูหลามกลุ่มออกลูกเป็นตัวที่มีขนาดเล็ก นิสัยของมันปกติมักจะไม่ออกล่าเหยื่อ แต่จะฝังตัวอยู่ในทรายหรือพื้นที่แห้งๆ แล้วโผล่เฉพาะส่วนหัวขึ้นมาเพื่อรอเหยื่อที่ผ่านมา โดยสามารถกินได้ทั้งสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์เลือดอุ่น แต่ไม่มีพฤติกรรมการกินงูด้วยกันเองเป็นอาหาร Kenyan Sand Boa จัดเป็น exotic pet ที่ค่อนข้างจะถูกเลี้ยงแพร่หลายในต่างประเทศ จนสามารถเพาะพันธุ์ได้สีสันและลวดลายที่แปลกตาออกไปต่างๆมากมาย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว Sand Boa และเป็นที่ต้องการของตลาดสัตว์เลี้ยงให้มากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง 9. Milk Snake Milk Snake เป็นงูที่มีหลากหลายสายพันธุ์ ประมาณ 28 สายพันธุ์ย่อย โดยสามารถพบงูชนิดนี้ได้อย่างกว้างขวาง ตั้งแต่แคนาดาจนถึงตอนใต้ของเอกวาดอร์ โดยพวกมันชอบอากาศที่ชื้น จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเมื่อถูกทำให้ตกใจ งูชนิดนี้ลักษณะเรียวยาว รูปทรงกระบอก หัวเล็ก รูปร่างสวยงาม สีสันสดใสด้วยสีแดงสด โดยมีสีดำคาดเหลืองเป็นปล้องๆ ซึ่งมีไว้ทำให้ศัตรูกลัว เนื่องจากการเลียนแบบงูพิษ Coral Snake นั่นเอง 10. Red tailer Boa Red tailer Boa เป็นงูที่ได้รับความนิยมจากผู้เลี้ยงทั่วโลก และในบ้านเรามากที่สุดอีกชนิดหนึ่ง เนื่องจากมีความสวยงามในรูปลักษณ์ลำตัว ลายและสีสัน โดยเฉพาะบริเวณส่วนหาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ constrictor หรือเป็นงูที่ฆ่าสัตว์ได้ด้วยการรัด ที่จะมีสีตั้งแต่สีน้ำตาลไหม้จนถึงแดงเลือดนก ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ลักษณะอีกอย่างคือการรัด หรือการใช้หางเกาะเกี่ยวอย่างแน่นเหนียว ที่เป็นคุณสมบัติเฉพาะของมัน ในธรรมชาติมันเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม ใช้การกัดและรัดเหยื่อจนขาดอากาศหายใจตาย แล้วจึงกิน อาศัยอยู่ในป่าบริเวณทวีปอเมริกากลางและใต้ ตั้งแต่ประเทศเม็กซิโกจนถึงตอนเหนือของประเทศอาร์เจนตินา